ที่สุดอิทธิพลร้านดังถึงขั้นเปลี่ยนชื่อเมนูตามลิซ่า BLACKPINK ร้านอาหารไทยใน LA แต้มบุญสูงปรีดเหตุลิซ่าและจีซู BLACKPINK แวะทานอาหารโดยเฉพาะ หนังไก่ทอด ได้รับคำชมแถมสั่งกลับทำเอาแฟนคลับกรีดอยากชิมตาม เรื่องนี้ถูกเปิดเผยผ่านเพจ Facebook ครัวเทศเครื่องเทศของร้านอาหารไทยในลอสแองเจลิส สหรัฐอเมริกาเปิดเผยเรื่องราวที่ทำให้ชาวบลิงค์ต้องกรีดโดยระบุทางร้านได้ต้อนรับสอง สาวจากวง BLACKPINK คือลิซ่า ลลิสามโนบาล และจีซู ที่มารับประทานอาหารภายในร้านเมื่อวันอังคาร วันที่ 11 เมษายน เวลา 2 ทุ่มกว่าๆตามเวลาท้องถิ่นสหรัฐ ซึ่งจากบิลจะเห็นว่าสองสาวสั่งอาหารไทยมารับประทานกัน อาทิ ส้มตำ ยำหมูไส้กรอกค็อกเทล มาม่าต้มยำทะเลข้าวผัดสับปะรดข้าวซอยไก่ผัดไทยกุ้ง ทีเด็ดอยู่ที่แอดมินเพจของร้านบอกว่า ลิซ่าได้สั่งเมนู หนังไก่ทอด ซึ่งเป็นเมนูเด็ดของทางร้านแบบห่อกลับบ้านด้วย โดยเมนูนี้ ทางร้านจะขูดไขมันออกจนเกลี้ยงเกล่า ทำให้ทอดได้บางกรอบกินเท่าไหร่ก็ไม่รู้สึกผิด ทั้งนี้ลิซ่าและจีซูได้เขียนคำชมไว้หลังใบเสร็จว่า อร่อยมากๆค่ะ พร้อมลายเซ็นกำกับ ทางร้านเครื่องเทศ ครวงเทศ ซึ่งตั้งอยู่ที่ถนนฮอลลีวูดบูเลอวาร์ดเมืองลอสแองเจลิส รัฐแคลิฟอร์เนียถึงกับโพสต์ข้อความระบุว่า แต้มบุญที่มีมาทั้งหมดของร้านเครื่องเทศ คือใช้หมดแล้ววันนี้ค่อยเริ่มใหม่กรีดแดด thank you ยิ่งไปกว่านั้นคือทางร้านได้เปลี่ยนชื่อเมนูจากเดิมหนังไก่ทอดธรรมดาธรรมดาเป็นหนังไก่ทอดลิซ่า ด้วยความปลื้มปริ่มยินดี